มันเป็นฤดูหนาวที่มีหิมะตกมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา เช้าวันหนึ่ง คริส ตำรวจท้องถิ่นกำลังลาดตระเวนพื้นที่อยู่ ทันใดนั้นเขาสังเกตเห็นหญิงสาวที่น่าสงสัย เธอกำลังเดินไปที่ถนนและถือกระเป๋าหนักๆสองใบ คริสถามเธอว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋า ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอเลิกกับแฟนและเก็บของของเขาออกมาเพื่อกำจัดมัน แต่คริสรู้แน่ว่าเธอคือขโมย เป็นไปได้ยังไงกันล่ะ เธอออกจากบ้านทางหน้าต่าง คนทั่วไปไม่ทำแบบนั้นเวลาออกจากบ้านตัวเองหรอก โนอาเป็นเอเลี่ยน เขาอยู่ในภารกิจสำรวจพฤติกรรมมนุษย์ในช่วงพักร้อน เขาลงจอดใกล้กับหาดทรายที่มีชื่อเสียงในมาลิบู โนอาสวมชุดพิเศษคล้ายมนุษย์และซ่อนตัวอยู่ในฝูงชน แซม เจ้าหน้าที่พิเศษถูกส่งไปที่ชายหาดเพื่อจัดการกับปัญหานี้ แซมมาถึงและถามผู้คนที่อยู่ชายหาด เขาเตือนผู้คนว่าเอเลี่ยนอาจจะดูเหมือนมนุษย์ แต่ดูเหมือนไม่มีใครสังเกตเห็นอะไรที่น่าสงสัยเลย ลองดูที่นักท่องเที่ยวเหล่านี้ ในบรรดาพวกเขาใครคือเอเลี่ยน นั่นแหละ คนทางซ้ายมือที่มีสี่แขน ใช่ นั่นแหละคำตอบ แซมจับเอเลี่ยนได้ แต่โนอาเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเองและพยายามหลบหนี แซมสังเกตเห็นร่างประหลาดกระโดดเข้าไปในรถไฟ เขาจึงตัดสินใจหยุดรถไฟเพื่อตรวจสอบผู้โดยสารทั้งหมด ช่วยกันดูภาพอย่างตั้งใจ และช่วยแซมหาเอเลี่ยนให้เจอ ชายชราที่มุมขวาคือเอเลี่ยน เขาถือหนังสือกลับหัว วิกกี้กำลังใช้แล็ปท็อปของเธอทำงานในร้านกาแฟ มีอยู่ช่วงหนึ่ง วิกกี้ต้องไปห้องน้ำ เธอเห็นว่ามันปลอดภัยที่จะวางข้าวของไว้โดยไม่มีใครดูแลและมุ่งหน้าไปที่ห้องน้ำ แต่เมื่อหญิงสาวกลับมา เธอพบว่ากระเป๋าเป้สะพายหลังและแล็ปท็อปของเธอหายไป วิกกี้วิ่งออกไปข้างนอกและเห็นผู้หญิงวัยกลางคนสามคนพร้อมตะกร้าปิกนิกนั่งอยู่ในสวนสาธารณะ หญิงสาวถามพวกเธอว่าเห็นขโมยบ้างไหม แต่ทั้งสามคนยืนยันกับเธอว่าไม่มีใครสังเกตเห็นเลย นางกรีนบอกว่าเธอเพิ่งมาหาเพื่อนของเธอเอง ในขณะที่นางสมิธกำลังกินแซนด์วิชและอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ ส่วนนางแจ็คสันกำลังถ่ายรูปนก วิกกี้โทรแจ้งตำรวจทันที เพราะเธอรู้แน่ว่าใครเป็นขโมย เธอรู้ได้อย่างไร นางกรีนขโมยของวิกกี้ไป มีสายสะพายเป้สีแดงห้อยลงมาจากตะกร้าปิกนิกของเธอ พอลอยู่ที่ห้องสมุดจนดึก เมื่อเขาทำงานเสร็จก็มุ่งหน้ากลับบ้าน ขณะที่เขากำลังเดินไปตามทางเดินที่มืดมิด เขาได้ยินเสียงมาจากห้องล็อกเกอร์ของฝั่งชาย พอลสังเกตเห็นว่ามีคนอยู่ข้างในโดยถูกล็อกประตูจากด้านนอก พอลเปิดประตูและเห็นทอม ชายคนนั้นไม่รู้ว่าใครล็อกเขาไว้ เขาไปที่สระว่ายน้ำ แต่วันนั้นมันปิด ดังนั้นจึงตัดสินใจกลับบ้าน ทันใดนั้นก็มีคนปิดไฟและล็อกเขาไว้ พอลสัญญาว่าจะหาตัวคนร้ายให้เจอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาถามเพื่อนร่วมชั้นของเขาคอตนี่กล่าวว่าเธอกำลังทำงานของเธอในห้องเรียน จอชพูดว่าฉันว่ายน้ำในสระว่ายน้ำแล้วก็ไปเล่นบาสเกตบอลต่อ บ๊อบอยู่กับคอตนี่แต่เขากลับไปก่อนหน้านี้เพื่อฉลองวันเกิดของคุณยายกับครอบครัว พอลรู้ทันทีว่าใครกำลังโกหก แล้วคุณล่ะ จอชโกหกสระว่ายน้ำถูกปิดในวันที่เกิดเหตุ แอนดรูเป็นช่างภาพเขากำลังเดินคนเดียวอยู่ในป่าและพบกับเสือพูม่า เขาโชคดีมากและสามารถหลบหนีมาได้แต่เขาพบว่าขวดน้ำที่มีที่กรองของเขาเปิดออกในขณะที่เขากำลังวิ่งหนีจากสัตว์ตัวนั้นตอนนี้เขาไม่มีน้ำเหลือเลย เมื่อเวลาผ่านไปแอนดรูกระหายน้ำมากเขามีสามทางเลือกอย่างแรกคือดื่มน้ำจากทะเลสาบเค็มๆอย่างที่สองคือดื่มน้ำจากต้นกระบองเพชรและทางเลือกที่สามคือเอาน้ำจากลำธารที่เป็นโคลนช่วยแอนดรูเลือกทางเลือกที่เหมาะสมที ตัวเลือกที่สามเป็นอันตรายน้อยที่สุดคุณไม่สามารถดื่มน้ำจากทะเลสาบเกลือได้มันไม่ดับกระหายหรอกถ้าแอนดรูดื่มน้ำจากกระบองเพชรเขาจะกินพิษเข้าไปแต่ขวดกรองของเขาสามารถกรองน้ำที่เป็นโคลนได้อย่างง่ายดาย มันมีหัวใจสิบสามดวงแต่ไม่มีอวัยวะอื่นเลย มันคืออะไรกันแน่ สำรับไพ่ไงล่ะ <laughs> คำภาษาอังกฤษใดที่คุณสามารถจับได้แต่ห้ามโยน A cold ทีมวิดีโอบล็อกเกอร์มุ่งหน้าไปที่บ้านผีสิงที่มีชื่อเสียงเพื่อทำวิดีโอเกี่ยวกับความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในบ้าน เมื่อมาถึงพวกเขากลับไม่เห็นอะไรแปลกๆบ้านไม่ได้ดูน่าขนลุกเลยพวกเขาเดินไปที่ตัวบ้านแต่ตากล้องจอชกลับหันหลังและปฏิเสธที่จะเข้าไปในบ้าน เพื่อนของเขาพยายามเกลี้ยกล่อมเขาแต่ชายคนนั้นยืนยันว่าพวกเขาควรออกจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้เพื่อนๆของเขาไม่สนใจคำเตือนของเขาและเข้าไปในบ้านจอชรอพวกเขาอยู่ที่ถนนทั้งคืนแต่เพื่อนๆของเขาก็ไม่ออกมาเลยลองดูภาพและเช็คดูว่ามีอะไรผิดปกติกับบ้านหลังนี้ ลองมองไปที่พื้นรอยเท้าทั้งหมดเข้าไปในบ้านแต่ไม่มีรอยเท้าออกมาจากบ้านหลังนี้เลย หืยน่ากลัว ฉันไม่เคยวิ่งเพราะฉันไหลไปฉันมีปากแต่ไม่เคยพูดฉันมีหัวแต่ไม่เคยร้องไห้ฉันคืออะไร ใช่แล้วฉันคือแม่น้ำลองดูรูปสิคุณเห็นขโมยไหม ใช่แล้วล่ะ ขโมยอยู่ในบ้านทางซ้าย โดยยืนอยู่ข้างหน้าต่างนั่นไง เช้าวันเสาร์สองพี่น้องเจนนี่และมายาได้เล่นซ่อนหาที่บ้าน ถึงคราวที่เจนนี่จะต้องซ่อน และเธอตัดสินใจทำให้เกมยากขึ้นในอีกระดับหนึ่ง ดังนั้นเธอจึงหยิบลองบอร์ดออกจากบ้านและไปที่ถนน มายานับหนึ่งถึงร้อยและเริ่มตามหาเจนนี่ เธอค้นทั้งบ้านแล้ว แต่ไม่พบพี่สาวของเธอ มายาเริ่มกังวล เธอออกไปที่ถนนและตัดสินใจถามเพื่อนบ้าน อลิสบอกว่า เธอตัดหญ้าตลอดทั้งเช้าและไม่เห็นใครเลย เดเร็กบอกว่าเขาถูกปลุกให้ตื่นเพราะเสียงล้อของลองบอร์ด ลิซ่าบอกว่าเธอเพิ่งกลับมาจากการเดินทางไปทำธุรกิจ แต่มายารู้แน่ชัดว่าเพื่อนบ้านคนหนึ่งกำลังโกหก คนคนนั้นคือใคร อลิสโกหก ลองดูใกล้ๆสิ สนามหญ้าของเธอไม่ได้ถูกตัดเลย ตัวอักษรภาษาอังกฤษใดเป็นอวัยวะในร่างกายของมนุษย์ด้วย ตัวอักษร I I I ไงล่ะ <laughs> เจ้าหญิงหนีออกมาจากมังกรที่ขังเธอไว้ในหอคอย เธอกำลังเดินไปตามโถงใต้ดินอันมืดมิดที่เป็นพื้นทราย ทันใดนั้น เธอเห็นอุโมงค์สามแห่ง มีไฟกำลังลุกโชนภายในอุโมงค์แรก มีกรดพิษหยดลงมาจากเพดานในอุโมงค์ที่สอง และอุโมงค์ที่สามนั้นเต็มไปด้วยแมงป่องที่มีพิษ ห้านาทีต่อมา เจ้าหญิงก็ขึ้นไปบนพื้นดินและวิ่งผ่านป่าไปยังอาณาจักรของเธอได้ เธอเลือกอุโมงค์ใดกัน อุโมงค์แรก เธอดับไฟด้วยทราย ฉลาดจริงๆ สิ่งที่คุณสัมผัสได้แต่มองไม่เห็น มันคืออะไร ใจของใครบางคนไงล่ะ <laughs> ลองดูรูปนี้สิ มีอะไรผิดปกติไป ป้ายเขียนว่า เนื้อสด ไมค์ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะฝันร้าย เขามองไปรอบๆ และพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในบ้านแปลกๆ ไมค์ลองค้นหาสถานที่นี้ดูและพบสี่ประตูที่จะนำไปสู่อิสรภาพ ประตูแรกนำไปสู่อวกาศ ด้านหลังประตูที่สองมีแว่นขยายขนาดยักษ์ ใครก็ตามที่ก้าวเข้าไปข้างในจะถูกดวงอาทิตย์แผดเผาในเวลาไม่นาน ประตูที่สามซ่อนสิงโตที่ดุร้ายผู้หิวโหยเอาไว้ และหลังประตูที่สี่เป็นทะเลที่มีฝูงปลาฉลามว่ายเวียนอยู่เต็มไปหมด ช่วยไมค์เลือกประตูที่ถูกต้องที เลือกประตูที่สองซี่ แสงแดดไม่เป็นอันตรายในตอนกลางคืน และไมค์สามารถเดินผ่านประตูนั้นได้อย่างง่ายดาย แนนซี่ นักธุรกิจมหาเศรษฐีได้มายังสถานีตำรวจ เธอเสียขวัญมาก เธอเล่าว่าไดอาน่าลูกสาวของเธอหายตัวไป วันก่อน แนนซี่บอกไดอาน่าว่าจะไม่ให้เงินเธออีกถ้าไดอาน่าไม่กลับไปเรียนที่วิทยาลัย พวกเธอทะเลาะกัน เพราะเด็กสาวไม่อยากทำงานหรือเรียนหนังสือ หลังจากนั้นไดอาน่าก็ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์และหายตัวไป ต่อมาในคืนนั้น ไดอาน่าโทรหาแนนซี่ด้วยหมายเลขที่ไม่รู้จัก เธอพูดว่า แม่คะ หนูถูกลักพาตัว มีผู้ชายสามคนเอาถุงดำมาคลุมหน้าหนูและผลักหนูเข้าไปในรถ พวกนั้นต้องการเงินห้าล้านเหรียญ ตอนนี้พวกเขากำลังสวมชุดกระต่ายขับรถผ่านทะเลทราย นักสืบบอกแนนซี่ว่าไม่ต้องกังวลไป ไดอาน่าจัดฉากการลักพาตัวของเธอเพื่อที่จะเอาเงิน เขารู้ได้ยังไง ถ้าไดอาน่าถูกถุงดำคลุมหัวอยู่ เธอคงไม่เห็นเสื้อผ้าของผู้ชายพวกนั้นหรือทะเลทรายหรอก